คราวนี้นะครับเดี๋ยวพาทุกท่านมาติดตามเรื่องของกรณีน้ำมันเครื่องเถื่อนกันต่อมีเยอะจริงๆนะครับเพราะว่ามีมากเกือบ 700,000 ลิตรเลยทีเดียวนะครับมูลค่าประมาณกว่า
อืม
14 ล้านบาทนั่นเองครับซึ่งเรื่องนี้ตำรวจปคบ.นะครับลงพื้นที่ไปพร้อมกับพลังงานจังหวัดนะครับขยายผลทลายโรงงานผลิตน้ำมันเครื่องเถื่อนอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนั่นเองครับขณะที่เจ้าของโรงงานแห่งนี้เขาอ้างนะครับว่าเป็นการรีไซเคิลเพื่อที่จะส่งออกแต่ก็ต้องยอมจำนนด้วยหลักฐานนั่นเองครับ เคสนี้ก็น่าสนใจไม่เบานะครับนำโดยท่านพลตำรวจตรีคงกฤษเลิศสิทธิกุลท่านเป็นผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคสั่งการให้เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปตรวจสอบบริษัทแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่ตำบลบางเตยอำเภอสามโคกที่จังหวัดปทุมธานีสืบเนื่องจากก่อนหน้านี้ตำรวจเนี่ยเขาไปเจอน้ำมันเครื่องเถื่อนเป็นสูตร 20W-50 คือถ้าเกิดว่าใครที่มีประสบการณ์เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับก็น่าจะคุ้นเคยกับสูตรเหล่านี้มันมีหลายสูตรจริงๆนะครับก็คือต้องเลือกสูตรให้เหมาะสมกับรถของเราเพราะว่าความหนืดความเข้มข้นความเหนียวเนี่ยมันแตกต่างกันออกไปนั่นเองครับซึ่งสูตรดังกล่าวนี้นะครับ
ครับ อืม
20W-50 วางขายอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีทีนี้พอสืบสวนไปสืบสวนมาลึกลงไปนี่นะครับก็พบว่าต้นตอการผลิตมาจากโรงงานที่จังหวัดปทุมธานีแห่งนี้นี่เองครับผลิตที่ปทุมนะครับแล้วก็ไปเจอที่สุพรรณบุรีก็ไกลพอสมควรนะครับ
ครับ
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่บุกเข้าไปตรวจค้นก็เจอของกลางเต็มโรงงานทั้งน้ำมันเครื่องและวัตถุดิบรวมแล้วกว่า 690,000 ลิตรอย่างที่บอกนะครับเกือบ 700,000 ลิตรมันเยอะจริงๆหรือคิดเป็นมูลค่าเกือบ 14 ล้านบาทนอกจากนี้ยังพบได้ว่าโรงงานแห่งนี้ไม่ได้มาตรฐานความปลอดภัยไม่มีแหล่งน้ำพอสำหรับดับเพลิงและมีการแอบต่อเติมถังเก็บน้ำมันผิดกฎหมายอีกด้วยนั่นเองครับน่าจะโดนไปหลายข้อหาหลายกระทงอยู่เหมือนกันทีนี้เนี่ยจากการสอบสวนกรรมการบริษัทเขาอ้างว่าน้ำมันหล่อลื่นทั้งหมดได้มาจากการประมูลน้ำมันเครื่องใช้แล้วจากภาคเอกชนเพื่อนำมาผ่านกระบวนการฟื้นฟูคุณภาพและจะส่งออกไปจำหน่ายยังต่างประเทศเท่านั้นไม่ได้จำหน่ายในประเทศไทยอันนี้เนี่ยเบื้องต้นเขาอ้างแบบนี้คือไม่ได้ขายในไทยนะแต่ว่าจะส่งออกไปขายที่ต่างประเทศแต่ทำไมถึงไปเจอที่สุพรรณบุรีเนี่ยฮะอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อในคำให้การเนื่องจากแนวทางการสืบสวนมีหลักฐานที่ชัดเจนนะครับว่าผลิตภัณฑ์จากโรงงานแห่งนี้ถูกนำไปวางจำหน่ายในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีอย่างที่บอกรวมไปถึงพื้นที่อื่นๆภายในประเทศด้วย เบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจยึดของกลางทั้งหมดพร้อมเก็บตัวอย่างน้ำมันหล่อลื่นส่งตรวจวิเคราะห์คุณภาพเพื่อใช้ประกอบสำนวนการสอบสวนและดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้ที่เกี่ยวข้องหลังจากนี้ต่อไปนั่นเองครับพูดถึงถ้าเกิดว่าผู้บริโภคไม่ว่าจะเป็นที่สุพรรณบุรีหรือจังหวัดอื่นๆนะครับที่อาจจะนำเอาน้ำมันหล่อลื่นน้ำมันเครื่องเถื่อนเหล่านี้ไปใช้
ครับ
แล้วก็มีการนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับยานพาหนะของท่านบางทีเนี่ยด้วยความที่มันไม่ได้คุณภาพมาตรฐานเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยก็อาจจะทำให้รถของเราพังหรือเปล่านะครับหรืออาจจะขับไปเกิดอุบัติเหตุระหว่างทางอันนี้ค่อนข้างน่าคิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันหล่อลื่นเหล่านี้น่าจะต้องเข้าศูนย์บริการหรือใช้บริการกับร้านที่น่าเชื่อถือเท่านั้นนั่นเองครับ
ผมมีวิธีสังเกตน้ำมันเครื่องที่คุณซื้อมาว่ามันปลอมหรือไม่ปลอมหรือมันเถื่อนไม่เถื่อนคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าให้นำน้ำมันเครื่องที่ต้องการทดสอบเนี่ยเทใส่ภาชนะใสหรือว่าขวดแก้วเทไม่ต้องเยอะครับประมาณ 20 ซีซีหรือประมาณ 2 ช้อนโต๊ะเท่านั้นนะครับแล้วก็ทำการเขย่าให้มันเกิดฟองจากนั้นสังเกตนะฮะที่ฟองหากเป็นน้ำมันเครื่องของปลอมเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดฟองทันทีที่เขย่าและฟองจะหายไปเหมือนฟองสบู่แต่ถ้าเป็นน้ำมันเครื่องของจริงนะครับจะเกิดฟองนิดหน่อยแล้วก็ลอยอยู่บนผิวน้ำมันแล้วมันก็จะค่อยๆหายไปคือพูดง่ายๆว่าปริมาณของตัวความหนืดนะฮะของน้ำมันเองเนี่ยของปลอมก็จะมีน้อยกว่าเรียกว่ามีปริมาณน้ำมากกว่าอย่างที่คุณอั้นบอกเลยครับเวลาใส่เข้าไปแล้วเนี่ยโหยอันตรายรถคุณเสียคุณซ่อมมันไม่คุ้มแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นซื้อแล้วซื้อกับเจ้าที่แบบคุณไว้ใจได้หรือว่าซื้อในปั๊มน้ำมันไหมฮะที่เขาใช้เหมือนแบบของแท้แล้วก็ยืนยันการันตีอย่างเงี้ยคุณผู้ชมครับมันจะดีกว่าหรือไปที่ศูนย์บริการรถก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ถูกต้องนี่นะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะครับแล้วก็มันก็จะส่งผลดีต่อรถของเราด้วยนี่นะครับถ้าเกิดว่าใช้สินค้าที่มีคุณภาพมาตรฐานนั่นเองครับ
ครับ